สวัสดีผู้ติดตามทั้งหลายแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา spoil ข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวก็มาลองชมกันก่อนเลยนะครับเรื่องแรกนะครับ ทีมชาติ U17 นะครับก็ยังซ้อมต่อเนื่องนะครับชัยวัฒน์ยันต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อเป้าหมายไปบอลโลกนะครับวันที่ 27 นะครับกุมภาพันธ์นะครับ 2568 นะครับเวลา 16:30 น.ครับสนามภายใน PTT Stadium ครับฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับในการเก็บตัวครั้งที่ 3 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับรอบสุดท้ายในระหว่างวันที่ 3 ถึง 20 เมษายนในการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับใช้เวลาซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับโดย เน้นไปที่การทบทวนในเรื่องของคอนเซปต์นะครับแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของการฝึกซ้อมนะครับก่อนการฝึกซ้อมนะครับทางน้องชัยวัฒน์กองหน้าจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับกล่าวว่าการซ้อมที่ผ่านมาก็รู้สึกดีแล้วก็มีอาการล้าเล็กน้อยนะครับแต่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเยอะมากๆในการเล่นระดับนานาชาติก็น่าจะมีความแตกต่างจากในระดับโรงเรียนแล้วก็ระดับชาติในทวีปเอเชียแต่ก็น่าจะสนุกทางเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องของความเข้มข้นสปีดบอลการเพรสซิ่งกดดันและการสร้างเกมจากแนวรับซึ่งสำคัญมากสำหรับ 3 ทีมที่เราต้องเจอไม่ว่าจะเป็นอุซเบกิสถานซาอุดิอาระเบียแล้วก็จีนก็น่าจะเป็นทีมเต็งทุกทีมแล้วก็แข็งแกร่งทุกทีมเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อที่จะสู้กับเขาให้ได้นะครับเป้าหมายในรายการนี้พวกผมก็อยากจะไปฟุตบอลโลกให้ได้ก็พยายามจะทำให้ได้ทำให้เต็มที่ที่สุดฝากแฟนฟุตบอลทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะไปบอลโลกให้ได้ครับน้องชัยวัฒน์ก็กล่าวประมาณนี้นะครับส่วนฟุตบอลนะครับทีมชาติไทย U17 ปีนะครับก็จะเก็บตัวที่ระยองไปถึงวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับก็จะมีเกมอุ่นเครื่องนะครับ2นัดเพื่อคัดนักกีฬาฟุตบอลให้เหลือ 28 คนนะครับก่อนเก็บตัวรอบสุดท้ายที่ไดนามิกฟุตบอลแคมป์ที่จังหวัดสมุทรปราการระหว่างวันที่ 4 ถึง 14 มีนาคม 2568 นะครับผมแอนโทนี ฮัดสันนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอน BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับเผยหลังเกมนะครับที่ไปแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด1-3 นะครับในศึกรีโวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับและก็พลาดไปต่อในรอบ 8 ทีมแอนโทนี ฮัดสันนะครับก็ได้เผยหลังจบเกมว่าอย่างแรกก็รู้สึกผิดหวังที่เราพ่ายแพ้ในเกมวันนี้นะครับรู้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างยากนะครับที่ได้มาเล่นในบ้านเป็นเกมเยือนนะครับแล้วก็เป็นทีมที่แต้มนำห่างจากเราประมาณ 20 แต้มนะครับแต่ภาพรวมคือน่าผิดหวังมากกับผลการแข่งขันในวันนี้นะครับอย่างแรกเลยที่ส่งธีรพัฒน์เฟื่องทองดาวรุ่งลงสนาม 11 ตัวจริงเพราะว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์แสดงให้เห็นถึงการฝึกซ้อมที่ดีในช่วงที่ผ่านมารวมกระทั่งเกมที่ผ่านมาที่เปลี่ยนตัวลงไปเป็นตัวนักเตะสำรองคิดว่าน้องควรมีมวลตั้มที่ดีควรจะได้ลงเล่นต่อเนื่องอีกอย่างธีรพัฒน์มีคุณภาพมากพอ สามารถทำบางอย่างที่คนในทีมบางคนทำไม่ได้ อย่างเช่นการร่วมเล่นระหว่างลายหรือหลังกองหลังนะครับก่อกวนคู่แข่งได้ดี อย่างที่บอกยังเชื่อมั่นในตัวของน้องอยู่ คิดว่าหลังจากแมตช์นี้ต่อไปน้องน่าจะได้ประสบการณ์ที่ดีและเติบโตขึ้นไป หลังจบเกมก็ได้ดูช็อตนั้นหลายรอบมากๆ จังหวะที่เสียจุดโทษสำหรับผมคิดว่ามันเป็นการปะทะที่ค่อนข้างเบา แล้วก็เป็นจังหวะที่ดูแล้วอยู่บริเวณนอกกรอบเขตโทษ แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเกมไม่ได้สำคัญ แต่ในเรื่องของภาพรวมของเกม ก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากมาย คนที่ได้ดูก็พอจะรู้ว่าภาพรวมแล้วมันออกมาเป็นยังไง แอนโทนี ฮัดสันกล่าวนะครับก็ตั้งแต่แอนโทนี ฮัดสันนะครับที่รับงานเข้ามาคุมทีมนะครับ แมตช์นี้นะครับก็เป็นแมตช์แรกนะครับที่แพ้ไปนะครับผมส่วนล่าสุดนะครับทาง กุนซือแอนโทนีนะครับกุนซือใหม่ที่เพิ่งทำทีมนะครับก็ได้รับเป้าหมายใหม่มาแล้วนะครับก็คือ จาก3นัดที่เหลืออยู่นะครับต้องคว้า9แต้มเท่านั้นนะครับก็จะเจอโปรแกรม3นัดก็คือมีไทยลีกที่จะเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดต่อด้วยไปเตะที่สิงคโปร์คัพนะครับพบบาเลสเตียนคาซานนะครับแล้วก็ไทยลีกนัดเยือนนครปฐมนะครับแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้9แต้มนะครับจาก3นัดนะครับก็อาจจะไม่ได้ร่วมงานกันต่อไปนะครับก็ลองดูก่อนนะครับผมอุลตร้าบางลำพูนไม่ใช่อุลตร้าลำพูนนะครับประกาศเลื่อนเชียร์ลำพูนแบบไม่มีกำหนดนะครับเล่นมุกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะหลับกันนานๆทีเล่นทีก็กองเชียร์หลักของทัพราชันโคขาวนะครับเลื่อนเชียร์ทีมรักแบบไม่มีกำหนดครับหลังทีมยอมเลื่อนโปรแกรมดวลกับปราสาทสายฟ้านะครับอุลตร้าลำพูนนะครับกองเชียร์ของลำพูนวอริเออร์นะครับประกาศขอเลื่อนการเชียร์ทีมออกไปแบบไม่มีกำหนดครับย้ำว่าไม่มีกำหนดนะครับหลังจากสโมสรเผยสาเหตุยอมเลื่อนการแข่งขันที่จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดยทางเพจนะครับของอุลตร้าลำพูนนะครับได้เผยว่าพี่น้องร่วมอุดมการณ์ทุกท่านดังที่ท่านได้ทราบข่าวคราวมาก่อนหน้านี้นะครับของความเคลื่อนไหวนะครับการเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก matchday ที่ 25 นะครับคู่ระหว่างลำพูนวอริเออร์พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากเดิมที่จะทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 นะครับเลื่อนไปทำการแข่งขันในวันที่ 26 เลยนะครับมีนาคม 2568 ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมในการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันในครั้งนี้ทั้งที่ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยอะไรเลยนะครับถึงแม้สโมสรจะออกแถลงการณ์มีใจความว่าการเลื่อนแสดงถึงมิตรภาพและน้ำใจต่อกันแต่กลับไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ทีมและสิ่งที่สำคัญคือท่านได้ละเลยแฟนบอลที่เคยยืนเคียงข้างกับท่านมาตลอดในสนามหลายๆคนทำงานประจำและได้วางแผนการจัดเตรียมตารางงานไว้หมดแล้วเพื่อมาให้กำลังใจทีมรักในสนามในวันที่ 8 มีนาคมแต่ท่านกลับตอบตกลงการเลื่อนมันออกไปแบบง่ายๆโดยอ้างมิตรภาพไมตรีและน้ำใจเป็นความสำคัญเราจึงมีความเห็นร่วมกันเห็นว่าแถลงการที่ออกมาฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่จริงๆนะครับบางครั้งเราจะไปเชียร์บอลหรืออะไรเงี้ยเรามีการล็อกเราเนาะว่าวันนี้เราจะหยุดหรือว่าจะลาหรือว่าเราจะไปกับเพื่อนแต่พอมันเลื่อนไปเนี่ยมัน มันไม่ใช่กระทบแต่เราคนเดียวนะครับมันกระทบหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนของเราต่างๆนานาเนาะมันก็ลำบากเหมือนกันอันนี้ก็เข้าใจนะครับในกลุ่มของแฟนบอลนะครับ กลุ่มอุลตร้าลำพูนพิจารณาร่วมกันแล้วนะครับว่าจะมีความเห็นไปทางทิศทางเดียวกันนะครับที่จะประกาศให้ทราบว่าเราจะขอเลื่อนการเชียร์ทีมออกไปแบบไม่มีกำหนดเพื่อแสดงออกให้เห็นว่าเราไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้แล้วขอเรียกร้องกับสโมสรจัดการทีมอย่างมืออาชีพตัดสินใจแบบมืออาชีพโดยให้ความเคารพกับโปรแกรมการแข่งขันและกฎกติกามารยาทตามสากลนิยมโดยคำนึงถึงพื้นฐานสโมสรนั่นก็คือแฟนบอลที่คอย support มาด้วยกันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาด้วยกันหลายปีนะครับเราเคารพสิทธิ์และการตัดสินใจของทุกคนวันนี้พวกเราอาจจะเหนื่อยเกินไปวันนี้พวกเราอาจจะอ่อนล้าเกินไปภาวะในการตัดสินใจแบบนี้ขอให้พี่น้องร่วมอุดมการณ์ทุกท่านได้เข้าใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับแล้วเราจะกลับมาอีกครั้งเมื่อเวลานั้นมาถึงนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดราม่าไทยลีกยะโฮเสริมตัวโหดก่อนเจอบุรีรัมย์นะครับยะโฮนะครับเสริมตัวโหดนะครับซามูเอลคาสติเยโกนะครับช่วยเกมลุกนะครับยะโฮดารุนดัสซิมนะครับในศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกนะครับเสริมต่อเนื่องนะครับคว้าตัวซามูเอลคาสติเยโกนะครับถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับอดีตแนวลุกจาก AC มิลานนะครับร่วมทัพนะครับโดยซามูเอลคาสติเยโกนะครับเป็นอดีตนักเตะของสโมสร AC มิลานอยู่ในชุดเดียวที่คว้าแชมป์กันโชซีเรียอานะครับในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับเคยค้าแข้งมาแล้วกับหลายสโมสรนะครับอาทิมาลาก้า บียาร์เรอัล บาเลนเซียก่อนจะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพแดนพยัคฆ์แดนใต้แห่งเสือเหลืองนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับการแข่งขันของยะโฮดารุนดัสซิมนะครับจะลงแข่งขันในศึก FA แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่สนามช้างอารีนาในวันที่ 4 มีนาคม 2568 และก็จะกลับไปเปิดสนามสุลต่านนะครับต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันที่ 11 มีนาคม 2568 โอนเยอะขนาดนี้บุรีรัมย์จะเป็นยังไงเนี่ยฮะสู้ได้อยู่แล้วเนาะไทยจ่อแซงจีนนะครับขึ้นอันดับ 3 ลีกที่ดีที่สุดฝั่งเอเชียตะวันออกนะครับสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC นะครับแจ้งผลการจัดอันดับ AFC Competition นะครับ Ranking ประจำฤดูกาล 2024-2025 นะครับเพื่อจัดสรรโควต้าการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียฤดูกาล 2026-2027 นะครับผลปรากฏว่านะครับประเทศไทยอยู่ที่อันดับ 8 ของทวีปเอเชียนะครับและยังเป็นอันดับ 1 ของอาเซียนโดยมี 53.069 คะแนนนะครับเพิ่มจากฤดูกาลก่อนที่มี 49.5 คะแนนรวมไปถึงอยู่ในอันดับที่ 4 ฝั่งเอเชียตะวันออกรองจากญี่ปุ่นเกาหลีและก็จีนนะครับโดยท็อป 10 ของทวีปเอเชียก็มีดังนี้นะครับอันดับ 1 นะครับซาอุดิอาระเบียมีคะแนน 109.054 คะแนนอันดับ 2 นะครับญี่ปุ่น 102.053 คะแนนนะครับอันดับ 3 นะครับเกาหลีใต้ 71.990 คะแนนนะครับ อันดับที่ 4 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ 71.653 คะแนนครับ อันดับที่ 5 นะครับ อิหร่าน 68.312 คะแนนนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ กาตาร์ 67.778 คะแนนนะครับ อันดับที่ 7 นะครับ เป็นจีนนะครับ 53.837 คะแนนนะครับ แล้วก็อันดับที่ 8 ครับ ไทยนะครับ 53.069 คะแนนนะครับ อันดับ 9 อุซเบกิสถานนะครับ 48.210 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 10 นะครับ มาเลเซีย 39.766 คะแนนนะครับ ซึ่งการจัดอันดับดังกล่าวนะครับ จะส่งผลต่อการจัดสรรสล็อตในการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ ในฤดูกาลที่ 2026 และก็ 2027 ซึ่งทาง AFC จะมีการแจ้งเรื่องยืนยันจำนวนสล็อตอีกต่อไปนะครับผม คะแนนจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ฝากไว้ที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับ ตัวแทนหมู่บ้าน โอเคครับ ก็เนื้อหาของคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมแล้วก็รับฟัง ถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย